ช่วงวันวันพันกว่าเรื่อง โดย น้องทาม เย้ สวัสดีครับมา มาแล้ว น้องทามวันนี้มีอะไรจะมาถามพ่อเหรอคะลูก
เรื่องทำไมเราถึงอยากเอานาฬิกาไปอาบน้ำ
ใช่ ทำไมเราไม่ใส่นาฬิกาอาบน้ำ นั่นน่ะสิ ก็ชอบเอานาฬิกาไปเล่นน้ำไง <laughs> จำเลยแหละ ประจำเลยแหละ อืม นาฬิกาก็เสียหมด ครับ นาฬิกาเป็นเครื่องประดับนะครับ ที่ติดตัวเราตลอดเวลา บางครั้งลืมใส่ไปล้างมือ หรือโดนฝนบ้าง ก็จะพอทนได้นะครับ แต่ถ้าเอานาฬิกาไปอาบน้ำก็คงจะแย่นะครับ เพื่อความปลอดภัยของนาฬิกาควรอยู่ห่างน้ำดีกว่า เพราะไม่มั่นใจว่ามันกันน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวจะเสียได้ นาฬิกาตาย หยุดเดินถ้างั้นน่ะ เป็นไง โรบอท ครับ นี่ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ เอ่อ นาฬิกาที่กันน้ำนะครับ มันมีหมายเลขบอก ซึ่งหมายเลขเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของว่ามันกันน้ำได้แค่ไหน ระดับที่หนึ่งนะครับ ศูนย์ถึงหนึ่ง เอ ที เอ็ม นะครับ เป็นระดับประมาณว่าล้างมือหรือโดนฝนได้บ้างนะครับ ระดับต่อมานะครับก็คือ สาม เอ ที เอ็ม คือล้างมือได้ โดนน้ำฝนได้ ล้างรถหน่อยๆได้ครับ ใส่ไปล้างรถได้ ต่อมานะครับก็เป็นระดับ ห้า เอ ที เอ็ม นะครับ ก็คือใช้ล้างมือล้างฝนล้างรถอาบน้ำว่ายน้ำได้นี่ อย่างน้อยนาฬิกาเราก็ต้อง ห้า เอ ที เอ็ม นะนะคะลูก ถึงจะใส่อาบน้ำได้ ครับ ระดับ สิบ เอ ที เอ็ม เนี่ยก็จะเพิ่มเติมมาก็คือสามารถดำน้ำทะเลได้ แต่เป็นแค่ดำน้ำตื้นใส่สน็อกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ และถ้าเป็น ยี่สิบ เอ ที เอ็ม ก็ดำน้ำลึกได้ ที่มีถังออกซิเจนนะครับ ครับ น้ำอาจเข้าไปในนาฬิกานะครับ และทำให้ภายในเกิดสนิม โดยเฉพาะส่วนประกอบที่เป็นเหล็กนะครับ ในที่มันอยู่ในวงจรต่างๆ ถ้าเป็น นาฬิกาดิจิตอลและนาฬิกาที่ไม่ ทั่วไปอ่ะก็จะ มีกลไกซึ่ง อาจพังได้เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นเหล็ก นาฬิกาก็ตาย ข้อควรระวังนะครับ แม้นาฬิกามีคุณสมบัติกันน้ำก็ตามนะครับ ไม่ควรกดปุ่ม อ่าเป็นลักษณะเม็ดมะยมนะครับ ปรับนาฬิกาตอนที่โดนน้ำนะครับ สอง หลังจากที่เราเอาไปดำน้ำทะเลแล้วเนี่ย ก็ควรล้างน้ำสะอาดด้วย ครับ สาม ควรหลีกเลี่ยง นาฬิกาอาบน้ำนะครับ ใส่นาฬิกาอาบน้ำหรือ พวกสบู่แชมพูอะไรต่างๆเนี่ย เพราะว่าสบู่แชมพูมันจะไป กัดลูกยาง ให้ลูกยาง สึกและได้น้ำก็เข้าได้นะคะลูก ใช่ปะ เออ อย่างน้อยก็ ห้า เอ ที เอ็ม แล้วก็ห้ามเอาไปฟอกสบู่ด้วย ประจำอ่ะ ประจำอ่ะ ครับ สรุปทำไมไม่ใส่นาฬิกาอาบน้ำนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้านาฬิกา นี่เราอยู่ห่างน้ำไว้ เมื่อน้ำเข้าไปแล้วก็จะเกิดความเสียหายกับวงจรหรือกลไกของนาฬิกานะครับ ส่วนนาฬิกาที่กันน้ำตั้งแต่ ห้า เอ ที เอ็ม สามารถใส่อาบน้ำโดยปกตินะครับ แต่ห้ามฟอกสบู่หรือแชมพูเท่านั้นเอง เอ ที เอ็ม ใส่ลูกต้องเก็บตังค์ซื้อแล้วมั้งลูก เออ อืม ช่วงคำศัพท์นะครับ นาฬิกา ภาษาอังกฤษคือ
What?
เออ เก่งมาก กี้ซ้อมมาบอก clock ใช่ นาฬิกาคือ clock แต่ว่าถ้านาฬิกาข้อมือก็ watch นะครับ แต่ภาษาจีนนี่คือโฉเปียว
โชเปียว
โอเค watch หรือโฉเปียวนะครับ นี่ อืม เตรียมพร้อมนะครับลูก แหม คำต่อไปยากหน่อยนะ ครับ คำต่อไปกันน้ำ ภาษาอังกฤษก็คือ waterproof
วอเตอร์พู
ภาษาจีนก็คือ 防水的
ฟังช่วยเดอะ
อ่า กันน้ำนะครับ ภาษาอังกฤษ waterproof ภาษาจีน 防水的
ฟังช่วยเดอะ
โอเค เก่งมาก เย้ มาต่อกันเลย ต่อกันเลย คำต่อมานะครับ อาบน้ำ เฮ้ย ภาษาอังกฤษก็คือ
เทกบ้า
อ่า หรือ shower นะครับ ภาษาจีนก็คือ หลียุย
ยีลียุย
นะครับ แม่สงสัยพ่อไม่ได้พิมพ์มา แต่จำได้ว่าหลียุยนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ เอ่อ take a bath หรือ shower ภาษาจีนก็คือหลียุยนะครับ
ยียุย
เออ พ่อพิมพ์ผิดแน่เลย เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยแก้ไข ครับ คำสุดท้ายนะครับ เสียหายก็คือ damage
ดาเมจ
ครับ ส่วนภาษาจีนก็คือซูฮุยเดอ
ชูเฮยเดอะ
นะครับ เสียหาย damage หรือซูฮุยเดอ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 
ซูเฮยเดอะเดอะเดอะ
มา ชีวิตเราต้องดำเนินกันต่อไป แม่พ่อพิมพ์ผิดไปหน่อยเนี่ยไม่เป็นไรเนาะ ครั้งหน้าพ่อจะตรวจทานให้ดีขึ้น ครับ เป็นไงบ้าง ได้สาระและความบันเทิงเล็กๆน้อยๆนะครับ
แต่หนูชอบตัวนี้อ่ะ
เอ้ย มันสีน้ำพูสิ หุ่นยนต์ก็หล่อนะลูก
ฉันไม่ชอบฉันชอบตัวนี้เพราะมันมีทองแล้วเขามันสีชมพูกับสีแดง
โอเค งั้นเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เจอกัน เจอกัน แค่นี้ เก่งมาก
ทำทำนะคะ
เออ